สวัสดีค่ะ อ้อมวัชราพรดอนแสง Founder and CEO บริษัท CodeKids จำกัดค่ะ แคมป์หนึ่งนะคะที่น่าสนใจมาก ๆ คือแคมป์ CodeZania นี้นะคะ เป็นการจำลองอาชีพโปรแกรมเมอร์ในอนาคตค่ะ จริง ๆ แล้วอาชีพโปรแกรมเมอร์เนี่ยมีทั้งหมด 66 อาชีพนะคะใน 8 กลุ่มสายงาน แต่อ้อมจะเลือกมาประมาณ 8 กลุ่มเท่านั้นค่ะ ที่จะให้น้องๆเนี่ยได้จำลองว่าถ้าเขาเป็นโปรแกรมเมอร์เขาจะเป็นโปรแกรมเมอร์สายไหน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ Data ฝั่งของ AI นะคะ ฝั่งของ Robot Engineer ฝั่งของ IoT หรือแม้แต่ฝั่งของ Game Developer หรือแม้แต่ฝั่งของ Web Designer ด้วยค่ะ ลองดูว่าก่อนที่ลูกเราจะเข้ามหาลัยค่ะ ถ้าเขาอยากจะเป็นอาชีพโปรแกรมเมอร์เขาควรจะไปสายไหน อันนี้เนี่ยจะเป็นจำลองสถานการณ์ในแต่ละอาชีพนะคะ เพื่อให้น้องๆได้role play ค่ะว่า เอ๊ะถ้าเขาเป็นโปรแกรมเมอร์สายเกมเนี่ยเขาจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะ ถ้าเขาเป็นโปรแกรมเมอร์สาย Data เขาต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะ ถ้าเขาเป็นโปรแกรมเมอร์ฝั่งของ AI เขาจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะ ก่อนที่เขาจะเข้ามหาลัยค่ะ วิธีการนี้นะคะจะเป็นการ shortcut นะคะ เพื่อให้เขาได้รู้สึกว่า อ๋อ ถ้าฉันจะเป็นโปรแกรมเมอร์ ฉันจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ ซึ่งแคมป์นี้เนี่ยจะจัดวันที่ 28-29 มกราคมนะคะ จะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ สถานที่ก็มูลคาเฟ่ที่ห้างสรรพสินค้าซีคอนศรีนครินทร์ค่ะสำหรับคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อที่ CodeKids ได้เลยนะคะ ทางเรามีโปรแกรม consult ในการให้ข้อมูลและรายละเอียดแคมป์ของเราทั้ง 2 แคมป์นี้ด้วยค่ะ และมาพบกับอ้อมในแคมป์นี้นะคะ เพราะว่าคิดถึงทุกคนมากๆเลยค่ะ อยากจะเจอน้องๆทุกคนมากเลยนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ